สภาพยามเช้า กี่โมงแล้วลูกเจ็ดโมงสี่สิบสี่แล้ว นอนหลับฝันดีเปล่าเมื่อวาน นี่ ทอมเต้นมาจะเต็มเลยนะวะเนี่ย
เราจะมาตรงนี้เหรอ
สวัสดีครับก่อนเลย
มาอยู่ไหน
<laughs> ทำดีๆ
อยู่ไหน
อ่ะ กินนมลูก กินนม คมนมฟิลิป สวัสดีครับสวยๆก่อน สวัสดีครับชาวป้าปานานาลูก
ต้องไปอยู่ไหน ด้า
กวนละกวนละกวนละ
ด้า
อืม
เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับก่อนเลยลูก ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ทำได้ โอเคสวัสดีเรา
อืมเราต้องไปโรงเรียนแล้ว
เราต้องไปโรงเรียนแล้ว
มองกล้องสิลูก คิดถึงเราเปล่าถามไป
ทำไมถึงของเราเปล่า
<laughs> เอาทุกคนทำแบบเราได้ยังถามไป ทำแบบเราได้ยังที่ลิ้นอ่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เออเดีย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
วเดียว